สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brian Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ mod ดีๆกันอีกเช่นเคยนะครับ ของเกม Red Dead Redemption ภาคที่สองนะฮะ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราแนะนำเกี่ยวกับระบบหิวและระบบกระหายน้ำของคนไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูของม้ากันนะครับ ของม้าเนี่ยจะมี สาม ระบบนะครับ นั่นก็คือระบบหิว ระบบกระหายน้ำ และก็ระบบทำความสะอาดเกือกม้านั่นเองครับผม ซึ่งถ้าม้าเราหิวนะครับ เราก็สามารถให้อาหารมันได้นะครับ โดยการไปซื้ออาหารนะครับที่คอกม้าได้นะครับ หรือถ้ามันกระหายน้ำนะครับ เราก็พามันไปที่แหล่งน้ำนะครับ ใกล้ๆนะครับ มันจะกินโดยอัตโนมัตินะครับผม ส่วนในของเกือกม้านะครับผม เราก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับ ถ้าขีดมันลดลงนะครับ เราจะไปทำเอ่อเกือกม้ากันก่อนกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้มันเหลือขีดเดียวนะครับผม นี่ครับ กด spacebar นะครับผม ขีดก็จะเต็ม สี่ขีดแล้วนะครับผม
Hey, boy.
แล้วก็ตอนนี้หลอดอาหารของมันนะครับ ลดลงนิดนึงนะครับ เราจะให้อาหารมันนะครับผม โดยการให้แครอทมันก็ได้นะครับ
Come on, fella. You're okay. That'll fill a hole.
โอเคครับผม ต่อไปนะครับเราจะพาไปกินน้ำนะครับ ที่แหล่งน้ำใกล้ๆนะครับผม ดูว่ามีแหล่งน้ำใกล้ๆไหม ตรงนี้นะครับ
You got issues with me? Settle. Hey, hey, easy.
นี่ครับ หมามันจะกินอัตโนมัตินะครับ สังเกตที่หลอดน้ำของหมานะครับ เต็มแล้วนะครับผม แค่นี้เองนะครับผม สำหรับใครที่ลงไม่เป็นนะครับ ช่วงท้ายคลิปผมจะสอนลงด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ลงไม่เป็นนะครับ ลองมาดูช้าๆไปพร้อมกันนะครับผม ลิงก์ที่เพื่อนๆจะได้ดาวน์โหลดนะครับ จะมีอยู่สองลิงก์นะครับ หนึ่งก็คือ Script Hook นะครับของ Red Dead นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม สองก็จะคือตัว mod นะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผม ให้ดาวน์โหลดมาทั้งสองอันเลยนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ จะได้สองตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แตกไฟล์ที่ Script Hook นะครับ จากนั้นให้เปิดโฟลเดอร์เกมของเพื่อนๆขึ้นมานะครับผม จากนั้นมาดูที่ Script Hook นะครับ ที่แตกไฟล์เมื่อกี้นะครับผม ใช้สองตัวนะครับ ตัวบนกับตัวล่างสุดนะครับ อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับ ลงทับไปเลย จากนั้นนะครับเป็นตัว mod นะครับผม แตกไฟล์เลยครับ จากนั้นใช้ทั้งสามตัวเลยครับ ลากเข้าไปในโฟลเดอร์เกมเลยนะครับผม แค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการลง mod นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ลองทำตามกันได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมาสอนลง mod อะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ